ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมโดยอัตราเร็วคงที่ คาบ t คือ เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ หน่วยเป็นวินาที ต่อรอบหรือวินาที 2. ความถี่ f คือจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ภายในเวลา1วินาที หน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่ คาบและความถี่จะมีค่าคงที่ โดยคาบและความถี่สัมพันธ์กันโดย f เท่ากับ เศษ1ส่วน t ความสัมพันธ์ระหว่าง v t และ f จากรูปที่ 1 วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบจุดศูนย์ มีรัศมี r ด้วยอัตราเร็วคงที่ เมื่อพิจารณาการเคลื่อนที่รอบหนึ่งรอบจาก v เท่ากับ v เท่ากับ s ส่วน t ครบหนึ่งรอบ s เท่ากับ2พาย r ดังนั้น v เท่ากับ2พาย r ส่วน t หรือ v เท่ากับ2พาย rf การหาแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลม จากกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตัน และการเคลื่อนที่แบบวงกลม แรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุกับความเร่งของวัตถุจะมีทิศทางเดียวกัน คือทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลาง ซึ่งเขียนเป็นสมการไว้ว่า จากซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F เท่ากับ Fc A เท่ากับ v กำลังสองส่วน r เพราะฉะนั้น Fc เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r อัตราเร็วเชิงมุม อัตราเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบวงกลมที่กล่าวมาแล้วนั้นคือ ความยาวของเส้นโค้งที่วัตถุเคลื่อนได้ในเวลา1วินาที ซึ่งเราอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัตราเร็วเชิงเส้น แต่ในที่นี้ยังมีอัตราเร็วอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นการบอกอัตราการเปลี่ยนแปลงของมุมที่จุดศูนย์กลาง เนื่องจากการกวาดไปของรัศมีใน1วินาที เรียกว่าอัตราเร็วเชิงมุม อ่านว่า โอเมก้า นิยามอัตราเชิงมุม โอเมก้า คือ มุมที่รัศมีกวาดไปได้ใน1วินาทีมีหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาที การบอกมุมนอกจากจะมีหน่วยเป็นองศาแล้ว ยังอาจใช้หน่วยเป็นเรเดียน โดยมีนิยามว่ามุม1เรเดียน มีค่าเท่ากับมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งมีเส้นโค้งรองรับมุมยาวเท่ากับรัศมี หรือกล่าวได้ว่ามุมในหน่วยของเรเดียน เรเดียน คืออัตราส่วนระหว่างเส้นโค้งที่รองรับมุมกับรัศมีของวงกลม ถ้า a คือความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุม r คือรัศมีของส่วนโค้ง คือมุมที่จุดศูนย์กลางเป็นเรเดียน จะได้ว่า เซตาเท่ากับ a ส่วน r จากนิยามอัตราเร็วเชิงมุมจะได้ว่า โอเมก้าเท่ากับเซตาส่วน t ความสัมพันธ์ระหว่างมุมในหน่วยองศากับเรเดียน เมื่อพิจารณาวงกลมพบว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมเท่ากับ 360 องศา โดยส่วนโค้งที่รองรับมุมก็คือเส้นรอบวงนั่นเอง จากเซตาเท่ากับ a ส่วน r เมื่อ a เท่ากับ 2 พาย r จะได้ว่าเซตาเท่ากับ 2 พาย r ส่วน t เซตาเท่ากับ 2 พายเรเดียน นั้นสรุปได้ว่ามุม 360 องศาเทียบเท่ากับมุม 2p เรเดียน เมื่อพิจารณาวัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่ครบหนึ่งรอบพอดี จากโอเมก้าเท่ากับเซตาส่วน t พบว่าเซตาเท่ากับ 2 พายเรเดียน จะได้ว่าโอเมก้าเท่ากับ 2 พายส่วน t เท่ากับ 2 พาย f จาก v เท่ากับ 2 พาย r ส่วน t ดังนั้น v เท่ากับโอเมก้า r ฉันมักจะถามเธอประจำว่าเธอน่ะเข้าใจไหมหากว่าเธอนั้นบอกเข้าใจแล้วเขาจะไกลแค่ไหน เข้าใจกับฟ้าดินมหาสมุทรดูทั้งพื้นดินและพื้นน้ำเข้าใจที่สุดจะบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลทำไมไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เข้าใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่ที่คิดช้ำๆฉันมองตาสองข้างเธอฉันจะรอฟังในสู่ตรงกลางเธอต้องห้ามเธอเอง เธอก็เหมือนเพื่อนที่ฉันไม่มีใครเข้ามาแทนที่เธอยังไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะตามเธอตลอดไปให้บอกว่าอยากจะจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากให้คุณนั้นสอนซ้ำเลยจะติดมันถึงจะพอ แต่อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินคือความพูดฉัน ที่บอกว่าอยากจะจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากให้คุณนั้นสอนซ้ำมันถึงพอ ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินคุณความพูดฉันได้ไหมคุณ